คุณจำได้ถึงขนาดไม่ต้องดู
นี่
choice เลยด้วยซ้ำ
จำไม่ทุก dialogue เพราะว่าจริงๆแล้วตอนมันมันต้องเขาเรียกทำการบ้านหนักในเรื่องการจำบทเนี่ยเพราะว่าเขาพูดจาไม่ปกติ
ค่ะ
ครับผม
อ่ะสมมติไม่มองอ่ะพี่ปอนไม่มองสมมติพี่ปอนไม่มองพี่ปอนจำได้ไหมว่าเขาพูดตอบว่าอะไร
รถสักคันเป็นยังไง
รถสักคันเป็นยังไงซึ่งมีด้วยใน choice เรานะคะเป็น choice A นะคะเราไปดูคำตอบกันค่ะ
Oh, just me and you.
เริ่มจากซื้อของไหม
รถสักคันเป็นยังไงรถสักคันเป็นยังไงรถสักคันเป็นยังไง
มันจะบ้าเหรอ
ลมหายใจของฉัน ทำให้ความเจ็บปวดของเธอ
ทุเลาลง
อุ้ย ใช่หลังจากจบประโยคนี้ค่ะพีทตอบกับคุณทีว่าอย่างไร ข้อ A
จริงๆแล้วอันนี้ไม่ต้องดูก็ได้
พูด เอ้ยพูดอะไรเอ่ยเพราะเพื่อเสื้อของมาน่ะหนูเป็นอะไรเอ่ยดูละครมากไปเปล่าวะที่จริงตอบได้ทุกข้อเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วคำตอบคือ
ดูละครมากไปปะวะ
เราไปดูเฉลยกันค่ะ
Oh, just me and you.
ลมหายใจของฉันจะทำให้ความเจ็บปวดของเธอ
ดูละครมากไปปะวะดูละครมากไปปะวะดูละครมากไปปะวะ
เชื่อนะทำให้คนอื่นบ่อยใช่ไหม จบประโยคนี้คุณทีตอบว่าอะไร
จำมาจากในละคร
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องดู
ไม่ต้องดูช้อย
ไม่ต้องดู
ตอบได้เลยไปดูคำตอบกันค่ะ
Oh, just me and you.
คงเชียวนะทำให้คนอื่นบ่อยใช่ไหม
จำมาจากในละครจำมาจากในละครจำมาจากในละคร
แค่คนที่เหงา